แย่นะ เฮ้ย มา เอ่อวันนี้จะมาบอก วิธีทั้งหมดเลยว่าเราจะปลดล็อกไอ้ part Ultimate เนี่ยยังไง ซึ่งมันก็จะมีเนี่ยอ่า Ultimate Plus กับ Ultimate ธรรมดา เดี๋ยวในตัดน่าจะเห็นตัวอย่างง่ายแบบนี้ มันจะมีโอกาสที่เราจะได้อ่าเป็น อ่ามันจะมีโอกาสได้ Ultimate ธรรมดาแล้วก็ Ultimate Plus นะครับ ก็ การที่เราไปแข่งในแต่ละคืนมันก็จะต้องมี Heat สามกับ Heat ห้าที่เราต้องไปทำภารกิจ ซึ่งอ่าเราต้องทำครบทั้งสองภารกิจนะ รู้สึกว่าที่ผมเคยทำ อ่าถ้าทำแค่ภารกิจใดภารกิจหนึ่งมันจะได้เป็นของที่ไม่ใช่ Ultimate แต่ถ้าเนี่ยที่ไอพวก part Ultimate Plus ที่ผมได้มาพวก Ultimate อะไรพวกนั้นนั้น อ่าคือผมเล่นแบบ ทั้งสองอย่างเล่น Heat สามเสร็จแล้วก็ไปเก็บ Heat เพิ่มให้มันเป็น Heat ห้าแล้วก็จะได้เป็น เอ่อ part Ultimate Plus เนี่ยไอ part พวกนี้แหละ ก็ขอเปลี่ยนรถแป๊บหนึ่ง อ่าคันเมื่อกี้ไปใช้ drift นี่คันนี้คันหลัก อืม ไปตอนกลางคืน ก็มันจะมีอ่าต้องไปเก็บ Heat ระดับสามกับ Heat ระดับห้าซึ่ง เอ่อเดี๋ยวเราต้องไปแข่งสักด่านอ่า สำหรับคนที่ เล่นมาถึงระดับหนึ่งปลดถึง part Elite Plus แล้วที่เป็น part สีส้มนะ ยังปลด Ultimate ไม่ได้แบบ อ่าบางบางคันที่บางคนเล่นมาอาจจะถึงแค่แบบสามร้อยแปดสิบระดับสามร้อยเก้าสิบอะไรประมาณนั้นก็ เอ่อเดี๋ยวหาให้ หาสักแป๊บ Heat อ่ะมันจะมีอย่างอันนี้ Heat ห้า แล้วก็อัน Heat สามอยู่ไหนวะ อืม นี่ นะมันจะขึ้นล็อกว่าต้องถึง Heat สามก่อนเราถึงจะเข้าไปเล่นได้ มันอ่ะมันจะขึ้นเป็น recommend ว่าสามเก้าแปดอย่างนี้คือ เหมือนมันจะเพิ่มตามระดับเรา แต่ว่าถ้าคนเล่นแรกๆ รู้สึกถ้าผมจำไม่ผิดมันจะ recommend ประมาณสามร้อยเก้าสิบ ก็คือ มันจะไปเจอแต่พวก hypercar พวกซูเปอร์คาร์แล้วล่ะ เราเล่นไปถึงระดับนั้นก็ บัตรปลดล็อก part พวกนี้ได้ ถามว่าเล่นไหวไหม ก็ก่อนที่ผมจะขึ้นสี่ร้อยบวกผมก็ เริ่มเล่นตั้งแต่สามร้อยแปดสิบสี่มั้งถ้าผมจำไม่ผิดก็ไปแข่งด่านพวกนี้มันก็ได้นะ แล้วก็ค่อยๆเก็บ part มามันก็เดี๋ยวก็ขึ้นสี่ร้อยบวก ก็ไม่ต้องกังวลเสร็จปุ๊บ ถ้าคุณเล่นมาจนถึงระดับที่มันขึ้นแบบว่าเราต้องปลดล็อก part พวกนี้แล้วเนี่ย มันจะมีด่านที่เป็น ที่มันจะได้ตังค์เยอะๆหน่อยนะอันนี้หมื่นกว่ามันจะมีพวกด่านแบบเนี่ยสี่หมื่นก็คือพอเราเล่นเอ่อเล่นจนครบเข้าเส้นชัยเนี่ย เราจะถึง Heat สามพอดี เอ่อถ้าถามคำแนะนำก็คือเอา ด่านที่มันมาจบตรงที่มันใกล้ๆกับตรงที่เราจะเอาอย่างที่สามตรงนี้แล้วก็จะพยายามหาด่านที่มัน ใกล้ๆถึงแล้วกันนะอย่างอันนี้ก็ถือว่า ใกล้เลยแหละเนี่ย ก็คือได้อ่าเขาเรียกอะไรค่าชื่อเสียงสี่หมื่นสำหรับคนที่เล่นก็น่าจะประมาณสี่สิบกว่าเนาะกว่าจะถึงตรงนี้ก็เป็นการปั๊ม ชื่อเสียงมาในตัวก็จะได้ปลดล็อก part ที่แบบอย่าง พวก part เสริมที่มันเป็นพวก part เพิ่มไนตรัสเพิ่มระยะเวลาเพิ่ม duration เพิ่ม เอ่อเขาเรียกอะไร speed ของไนตรัสอ่ะ ก็ มันต้องปลดล็อกตอนสี่เจ็ดก็ถ้าแบบอยู่สี่สิบกว่าก็มาเล่นปลดได้ ก็ถือว่าเป็นทำภารกิจคั่วไปในสองตัวเก็บค่าหัวเก็บ part ไปด้วยเลยในตัว ก็ warp แป๊บ แล้วก็ไปกัน เอ่อ มีตำรวจหรือเปล่า อ้าวโค้งหน้าเนี่ย อะไรวะ นี่ภารกิจที่สามเดี๋ยวมาทำจ้ะ ขอไปเก็บค่าหัว เก็บฮีทเพิ่มก่อน ภารกิจไหนครับ อันนี้ใช่ไหม สี่หมื่นไปกดสตาร์ท เนี่ยพออัดวิดีโอรู้สึก ภาพรู้เลยอะ frame rate หายล้อโหลดช้าด้วยเมื่อกี้ วิดีโอ frame rate ตกแน่เลย ไป ภารกิจนี้อ้าว
Gonna take my car, gonna city, gonna drive along till I get you. 'Cause I'm crazy, crazy, but you like it. I wanna race for you. Shall I go now? Gas, gas, gas. I'm gonna step on the gas tonight and be a lover. Yeah, yeah, yeah.
อย่างว่ารถแรงกว่ามันก็ต้อง ต้องต้องควรชนะแหละ แพ้มันก็ไม่ใช่เรื่อง เออลอยครับเรียบร้อยหนึ่งดอก อืมปาดเข้าไปหนึ่งที ปาดหน่อยเดียวก็เสียเลือด ภาคนี้เกินไปแล้วเปล่า แต่รู้สึกว่า มันก็ ก็ดีอยู่นะระบบ มันช่วยให้เราลุ้นแบบ เราจะได้แบบเออเราจะไม่ดูโกงที่แบบเราชนเขาเราไม่มีวันพังอะไรแบบนี้ แล้วพอจะถึงเส้นชัยทำไมไม่เจอตำรวจ แวะซ่อม เออ บ๊ายบายเด้อ ตามจับไม่ทันหรอก อ่า ยี่สามนั้นไม่ขึ้นรูปล็อกแล้วเห็นไหม เราก็จะไปแข่งภารกิจได้เลย ไหนวะ นี่เหรอ อ๋อ มาจ้ะ มา อ่ะมันจะขึ้นมีค่าชื่อเสียงแล้วก็จะได้ตังค์เจ็ดหมื่นมันจะขึ้นว่า part reward แล้วก็กดเล่น เล่นไปเลยเอ่อ ไม่รู้ว่าถ้ามันหลุดที่สามไปมันจะได้ part ไหม แต่ว่าเล่นที่สามก็ได้ part อยู่เดี๋ยวเราดูตอนเล่นเสร็จมันจะขึ้นอยู่ว่าเราได้ part หรือเปล่า มาขอตั้งใจเล่นก่อน โคตรตึงเจอแบบพวก hypercar แบบนี้ โอ้โหตำรวจมาตั้งแต่ต้นเลยอ่ะ ไป ไม่แผ่วจริงตำรวจภาคนี้ เอาเรื่อง แต่พอรถแรงแล้วก็ ชิว
Got a
เอ่อถ้าไม่นะ
Written all over.
ถ้ามันไม่รำคาญอะไรนะพวก Rhino อ่ะพวกที่มันจะพุ่งไปชนจากข้างหน้าแบบแม่
Let's take him down.
Requesting information on the subject's vehicle.
งมีฮอ
They're driving a Lamborghini Huracan.
Chase in progress. I want this driver taken out.
โอ้โหเลี้ยวเบ้าหน่อยเดียวแม่งตามมาทันแล้ว รถโหดจริงครับ อืมดีนะกดเบรกมือ ไม่งั้นน่าจะเลย โอ้ยรถสวนนี่ครับ อ่าเป๋เป๋ โอ้เนี่ยเกลียดมุมแบบเนี้ยแทนที่จะแบบเลี้ยวสวย ชนไปเลย
Deja vu, I just been in this place before.
เอ้าใครปัดวะนะ ปัดหินเลยอ่ะอ้าวสวัสดีพี่หลวด เข้าข้างทางเลยปะ อย่าเข้าเลย
Don't make me chase.
คัน คันหลังว่าจะตามทัน
Control, I've got a visual on that driver from before.
จะเหลี่ยม สักหน่อย
Let's take another crack at stopping him.
ลืมไป แข่งอยู่
Okay, everyone, the coffee break is over. Our previous runner is back for more.
โอ้ มันยังเขาเรียกไงชินกับระบบดิฟแบบเก่าที่แบบกดเบรกมือแล้วก็
Oh no, oh no, oh no, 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 no.
โอ๊ย แล้วพอมาแบบที่มันต้องกด W เบิ้ลแบบ ยังไม่ชินแน่ แน่ มัวแต่โม้ไง ชนตำรวจไปทีเดียวแม่งตามทันเลยไป Escape เดือดละทีนี้เดือดละ หัวร้อนนะทีนี้ อืม เป็นหาอะไรต้อง มาคู่กันพอดีครับ แน่มาดักโค้ง ก็เอ่อเคยคิดจะชมอยู่นะว่าภาคเนี้ย ปกติรถ เอ็น พี ซี มันจะแบบเวลาออกจากทางเขาเรียกอะไรทางแยก แม่งจะต้องแบบ พุ่งชนเราเว้ยแต่ภาคเนี้ยกำลังจะชมตอนเล่นแรกๆว่าแม่งมีเบรกเว้ย เสร็จ <laughs> พอมาเล่นเจอแบบด่านกลางคืนอย่างเงี้ยแม่ง โอ้ หัวร้อน นั่นเผลอซ่อมอีกรถไม่ได้พังเยอะเลย มันจะไปหนีตำรวจลำบากนะ แล้วมันจะซ่อมไม่ได้มาอีกแล้วแม่งมาอีก ใส่ใส่ในตัดหนีครับไปยิงหมา ยิงหมาเออเออเข้าป่าดิ เข้าป่าไปดิ พุ่งมาชนอีก
Drawn some attention you're giving him. Come on, move it, everyone.
โอ้ โห
I want him caught this time.
แลดูลำบากลำบน โหแล้วมาไกลยีห้าป่ะวะ เมื่อกี้ห้าตรงไหนนะ เดี๋ยวไปเช็คเดี๋ยวไปเช็ค โอเคเสร็จแล้ว ขอให้ ทางเข้าเส้นชัยไม่เจอตำรวจ เป็นอันพอ โอเค เป็น heat level สี่แล้วก็ต้องเนี่ยอ่ามันจะขึ้น earn a new volatile part แล้วก็จะมีพอวิ่งเป็นแบบนะมันจะมี รูปเครื่องมั้ง เนี่ย ห้อยอยู่ ก็คือเราได้ part มาแล้วเสร็จปุ๊บก็จะเหลือ heat ห้า ซึ่ง ปั๊ม วิธีปั๊มคือ นี่ ที่เกรียน อ่า ซูมไปไหนดิ mark แล้วก็ไป เพราะถ้าขึ้นตามถนนลำบาก ไปขึ้นตรงนั้นเฟี้ยวกว่า
Terminating the pursuit, you guys got it.
จะเสียดายนะเพราะว่าเนี่ย map เราแม่งใกล้ heat ห้า แต่ปั่นตำรวจ ยาก
Come on. I was just playing around.
เอ่อมัน ปั่นง่ายมันปั่นขึ้น
If I knew it wasn't just screwing with him, I'd actually go all in.
heat ห้าง่ายแต่ ว่าจะลำบากเราตอนที่เราจะ escape มัน ข้างหน้าแม่งมาพอดีมาตามมาพี่ตามไม่ทันแล้วกัน อย่างไว แล้วก็จะเข้าป่าเข้าป่าเก่งจริง มันเกม Farm Simulator เข้าไปถ่ายย่างเลยเลย ไปตัดตันแล้วใช้สักหน่อย เล่นนี้แรกรู้สึก map มันดูใหญ่ๆนะ ถ้าเทียบกับแบบภาคก่อนๆอะไรเงี้ยดูเหมือนจะใช้คำว่าเหมือนจะแต่ก็ดูแล้วก็พิจารณาแล้วมันก็เล็กแหละ แต่พอเล่นแรกๆรถแม่งไม่เร็วเว้ยแม่งจะดูแบบเออเฮ้ย map ก็ดูกว้างเว้ยพอเนี่ยพอเริ่มแบบมีซุปเปอร์คาร์มีอะไรเข้ามาแบบความเร็วแม่งเยอะๆ map แม่งเล็กเลย แป๊บเดียวขับไปไหนมาไหนแม่งแป๊บเดียวถึงละ แต่ก็จะนานจะนานหน่อยเวลาแบบ เอ่อจะไปแข่งแบบด่านเอา part เนี่ยแล้วแบบ เอ่อแม่งต้องมาหลบตำรวจเนี่ยแม่งจะแบบต้องชะลอแบบ
Spread out and search for that vehicle.
รอให้แม่งผ่านไปเงี้ย
Can't have gotten far.
เหนื่อย เหนื่อยใจนะน่ะ อย่าได้ เออจะเออจะเบรกเข้าทางไหนวะ เราจะลัดอย่างเดียวเลยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเราต้องไปเรียกตีนก่อนแถวนี้มีตีนให้เรียกปะ ปกติมันต้องโผล่แถวนี้โผล่แถวนี้ อ่าไปเรียกกัน แต่ปั๊มน้ำมันเนี่ยจะต้องมีตำรวจอยู่แล้วไป ไม่เข้ากระหลาดมากไว้เฉยเดี๋ยวหลงทางแค่นี้ก็จะหลง ตำรวจอยู่ไหนครับ
Nobody's got eyes on the suspect, so I'm calling it a wash.
คนต้องตีนนะ ตำรวจ เวลาต้องการไม่ เคยเจอ
I don't like quitting, but I guess I'm the only one.
เมื่อกี้อยู่ตรงโอ้อยู่ไกลอ่ะ วิ่งมาหาก็ได้ปะ อยู่ตรงไหนนะ กูมาร์กเลยอ่ะ ทางลัดเฮ้ยไหนไม่ได้บ้าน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  จะลัดอย่างเดียวเลยเรา มาได้เวลาเรียกตีน สวัสดีครับ ตามมาครับ มา เออรอ
Got a lock on target.
ตูดไปที ตามมาตามมาตามมา มา นี่แหละฟิล เข้าทางไหนได้บ้าง โอ้ยเราจะเราอยากจะร้อน เข้าข้างหน้าแล้วกัน นี่มีทางเข้าตามมาครับตามมาครับ เออ มาเดือดทีนะ แล้วก็ปั้นให้ถึงทิศห้าแล้วก็หนีไปในนี้เลยในตัว ถือว่าสวย ตามมาให้ทันนะครับ ข้อเสียคือถ้ามาวิ่งเลยนะตอนปั๊มอย่างเงี้ยแม่งจะตามไม่ทันเลย
I can't keep up with the subject. You guys might have better luck.
นะมันเริ่มทิ้งห่างเลยเลยนี่ขนาดไม่กดในตัดนั่นนะกดไปทีเดียวตอนเข้ามา อ่ายังดีมีสวน นั่น เนี่ย
Can't see the car or driver.
ต้องถอยไปรับเขา
I got nothing.
อ่าเสือก Escape อีก
That driver's gotta be nearby. Get looking.
มา เห็นยัง เออ
I can chase you all night if I got to. Hey, they're right here.
โอ้โหชนกันกระเด็นอะ ชนพวกเดียวกันเองแล้ว อ่ะงั้นเราลองวิ่งสักสองร้อยกว่ากัน ให้เขาพอตามทันกุ้มกิ่มกุ้มกลิ่มมันจะได้ไม่สอยตูดเรา เพราะเหลือซ่อมแค่ครั้งเดียวแล้วคืนนี้ ซนไปหน่อย เปิดเลี้ยวเข้าโดยไม่รู้ตัว
Leave it to me to clean up the mess.
ใกล้ได้ขึ้นที่ห้าแล้วอุ้ยทำไมตำรวจสวนเยอะอ่ะ อีกสักนิดอีกนิด เฮ้ยแต่แปลกว่าเอ่อตัวอะไรนะตัวไรโน่รถที่มันจะแบบไอ้รถบรรทุกคันใหญ่ๆมันจะสวนมาชนเรา ยังไม่โผล่ ยังไม่โผล่ นี่ไงพูดปุ๊บมาปั๊บ
If they'd let me install my own mods in this patrol car, I might have had a chance to catch him.
มาซ้ายขึ้นขวาจ้า <laughs>
I want that driver found.
ไม่ได้กินเอ้า
No excuses.
what อะไรครับเนี่ย ถอยไปรับถอยไปรับ เห็นนะ เชียอยู่นู่นเลย สวัสดีพี่ เบิ้ลเครื่องเรียกไว้ก่อน ไม่เห็นเหรอ ยัง เออ
Can't win this fight. I have visual on the subject's car.
อย่ามาสอยตูดอย่า อย่าทำกันอย่างนี้ มาเดากันดีครับว่าคืนนี้ห้าฮอจะมาหรือเปล่า โอ้ยแรงไปแรงไปสักสองร้อยห้าสิบ เหลือสามสิบยี่สิบ ใกล้ห้าแล้วใกล้ห้าแล้วเออ เฮ้ยอย่าอย่ามา อย่ามาตัดหน้ากันไม่เอา ขึ้นช้าจังครับ ยี่ห้าแล้วในเวลาหนี ไดโน่มาซ้าย ขึ้นขวา มาได้เวลาซิ่ง
Shit, can you get some heli support over here?
แต่ตรงนี้ก็ อัดเนตัสด้วยเลย
Hope this is absolutely necessary.
วนไปเรื่อยๆเลย
Chopper fuel costs a fortune.
อัด top speed ไปไม่ต้องให้มันตามทัน จนกว่าเราจะฉีกไปแบบฝั่งตรงข้ามอะไรเงี้ย
Got an armored unit coming in fast.
ไรโน่อีก แล้วอ่ะ
Clear the road.
คืนนี้มาถี่นะเรา เฮ้ยตำรวจคันนี้แม่งเร็วว่ะ อะไรผ่าน
Come on, come on, let's get a chopper in this chase.
เอ้า หลังฮอมา ยาว บอกเลยไม่
Subject in sight.
เกือบเมื่อกี้ฮอก็ฮอเหอะ โอ้ เดี๋ยวเอาไปตั้งค่าเสียงก่อน มาต่อ พอดีเมื่อกี้ ฮาร์ดดิสก์เต็ม
High-speed trackers joining the chase.
มาเลยสัตว์
This is seven ten, preparing maneuver.
ไลโน่อีก แล้วมาซ้าย
This is turning into a one-man show.
หลบซ้าย มึงอยู่กลางอะ ไม่รู้จะไปไหน
Control, can you get the others a ring maybe?
I got some extra units headed your way.
พอมีฮอแล้วมันน่ารำคาญตรงนี้แหละ
Doing the Lamborghini.
อืมตามจี้ ไปทีเถอะ นี่คือเหตุที่ควรมาวิ่งในนี้นะครับเพราะอยู่ข้างนอก บอกเลยว่า
Brace yourself, there's some heavy armor on the field.
ฮอเล่นลำบากมาก
Shunt incoming.
เวลาจะหนีเคย
We're getting too much turbulence up here.
เฮ้ยขึ้น เอฟสิบ ว่ะ
We're gonna have to call this off.
เพราะ เคยซนจะหนีมันอยู่แบบ ในทางที่ไม่ใช่แบบเนี้ย
I've lost visual on the subject vehicle.
แม่งหนียากสัตว์ น่ะ ได้ปั๊บยี่ห้ามันจะขึ้นมาว่า ไม่ล็อก แล้วเราก็ ไป มันออกตรงกลางได้ดิทำไมต้องไม่ออกตรงนั้นน่ะ ไม่อยากใกล้ตำรวจ ทางลงอยู่ไหนวะ อ่าโดดไปหนึ่งที เดี๋ยวเช็คเส้นทางแป๊บ เนี่ย มันจะขึ้นไม่มีตำรวจด้วยแต่พอเราขับไปพอใกล้จะถึงอะคอยดูเกมกวนตีนนะ มาแน่นอน ไปนั่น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  เห็นนะ เราเช็คไม่มี ขับมาปุ๊บแม่งโผล่อยู่ดีๆโผล่เว้ย ประจำ หนักสุดคือขับไปถึงหน้าภารกิจอะ แม่งโผล่ปั๊บ อ่า ทำไงวิ่งวนกลับไปเมื่อกี้เมื่อกี้แล้วก็วิ่งกลับมาใหม่เป็น moment ที่แบบ what the fuck ไปทำไปเพื่ออะไรแบบเสียเวลาฟรีๆแบบเป็นสิบนาทีต้องไปหนีแม่งอีกรอบฮอมาไลโน่มาแบบเนี้ย แย่นะ เฮ้ย ได้ปะวะโอ้ยเกือบ เกือบแล้วถ้ากินซ้ายหน่อยนะเมื่อกี้ แตก มารอลุ้นกันเนี่ย ว่าพอถึงหน้าภารกิจแล้วตำรวจโผล่ป่ะอยู่ดีแม่งโผล่อะฟึบ นะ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 มาจากทางขวา เราจะมีใจหรือเปล่า ไม่เป็นไรน่าจะไม่มี เชี่ยเชี่ยอย่าเลย เน้น จะได้ตัดคลิปได้สักทีนะครับผมจะเล่นจบวันนี้ แล้วก็จะไปดูกันว่าเราจะได้ part อะไรไปปลดล็อก เด็กครับข้ามครับ แต่ละคัน ปากานี่ฟอร์ด จี ที สี่แปดแปด มูลคาน พี วัน โอ้โห แรงกันจังครับ โอ้เฮ้ยอย่าเบียดดิ บอด บอดแม่งเกียนอ่ะโอ้ย เชีย จะได้ part ไหมนะคืนเนี่ย โอ้ย โอ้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 ย ไปไหน ถนนมีให้ขับไม่ขับ ล่อป่าอย่างเดียว เออ นั่นแน่คันแดง สวัสดีครับ ไปไปอ่านในตัดแม่งก่อนถึงทางโค้งเนี่ย ใครสั่งใครสอน แล้วทางตรงก็ไม่มีใช้เนี่ย ทางควรใช้อย่างเงี้ยไม่ใช้ อ่า เจอพี่หลวด สวัสดีครับผม เฉียมีสวนมาด้วย เบียดกู ไม่เบียด
Just crossed paths with that driver from before.
ไปอัดในตัดหนี
Resuming pursuit. This time, I'm already pissed.
ถ้าโชคดี คือพอเราเข้าเส้นชัยแม่ง
John,
จะไม่อยู่ใน ฮีท
attention's given up. Come on.
โอ้โห ยัดเชี่ยทางลัด
Move it, everyone. I want 'em caught this time.
ทางลัดด้วย ไม่ได้ตั้งใจลัดด้วย หลุดโค้ง รถแม่งลอยไปดี เลี้ยวไม่ได้ เข้าป่า โอ้ยเดือดนะครับ ฮีท ฮีทเลย หัวฮีทเลยตอนเนี้ย ชุดน้ำก็ไม่อยู่ จริงๆจริงๆ system โน้ตบุ๊กมันก็แรงนะ แต่ติดตรงที่ว่าระบบระบายความร้อนนี่แหละ ต้องลงชุดน้ำโน้ตบุ๊ก ถ้า frame rate drop ก็ขออภัยนะครับ เพราะมันคือโน้ตบุ๊ก แม่เจ็บใจ ซื้อมา สองศูนย์หกศูนย์ ซื้อออกมาไม่กี่เดือน สามศูนย์หกศูนย์ก็ออก เศร้าใจ แรงเท่า สองศูนย์แปดศูนย์ กลุ้มใจ แต่อย่างว่าแหละ ซื้อก่อนได้ใช้ก่อน เรามีเหตุต้องใช้ เราก็ต้องซื้อ บอกที่บ้านว่าใช้เรียน โอ้ย
Did they really think we wouldn't recognize the kid?
รอรถตู้ไปทีดิ โอ้ย
They wrong about that.
แตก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 
Good job finding them, and don't let them creep away again.
ตำรวจ โดนตำรวจสอยสองทีร่วงน่ะ เชี่ยทำไมคืนนี้มันฮีทขนาดนี้ ไม่ซ่อม ไปทางเนี้ย ไอ้เชี่ยฮอ
Control. Maybe the chopper
อันนี้ อันนี้ อุ๊ย
wanna play too.
มาจาก ไหนวะ
I got word that the chopper is in the air.
มัวแต่ดูฮอ เชี่ย มาแล้ว มาลุ้นกันดีกว่าว่าจะได้อัดคลิปใหม่หรือว่าจะได้ part กลับไปจบคลิปนะครับ เฮ้ยมันขึ้น Escape อะ ฮอตามอยู่แต่ขึ้น Escape
Control.
อ๋อ ตกใจ ได้เหรอวะ แต่เมื่อกี้ตอนเราอยู่อะไรนะ ตอนอยู่สนาม ตอนที่เราวนๆอยู่แม่งก็ฮอตามอยู่นะเว้ย แต่ขึ้น Escape เฮ้ยจะถึงเส้นชัยว่ะ หนีฮอได้พอดีอ่าจังหวะสวยกลับบ้าน มาไกลสุดอ่า เชียร์แต่ตำรวจดุดุสัตว์เลยอะ ตรงนี้ก็ไกลว่ะ ตรงนี้เท่านั้นแหละ ไม่เป็นไรเรามีทางลัด อ่ามา เราจะได้จบคลิปกันสักทีนะครับท่านผู้ชม โอ้ยปัดปัดปัด มีเทคนิคนะครับถ้าขับขับอยู่เจอตำรวจเข้าป่าแม่งเลยครับ ฮะตำรวจอยู่ตรงไหนวะ ขับ แม่งตรงนี้เอาดิ
All units suspending pursuit. Don't know how, but they got away.
I don't like quitting,
เอ อ
but I guess I'm the only one.
เช็คดูอีกทีดิเราแวงตำรวจมาแล้ว เข้ากาลาดเข้ากาลาด มา ได้แต้มเจ็ดแสนหกเนี่ย คูณห้านะครับ
Even when you're in the league, it's never easy.
แต่ว่ามีค่าเท่าเดิม อือหือสามแสนเจ็ด ปั๊บ อ๋อ ก็คือไอ้เจ็ดแสนคือคูณห้าแล้ว อ่ะ ห้าสิบเหมือนเดิม เรามาดูกันนี่ performance มันก็ขึ้น new นะครับ ปลดล็อกท่อเป็น ultimate ธรรมดา บวก power เพิ่ม ศูนย์จุดสอง แล้ว turbo ก็ได้เป็น อ่า ได้เป็น dual dual turbo เพิ่มมาอีก ศูนย์จุดสาม นี่นะครับก็ จบกับ วิธีหา part ultimate แล้ว ก็มีเท่านี้นะครับไม่ได้ยากหรอกแล้วก็ทำวน routine เป็น routine แบบนี้วนไปเรื่อยๆแล้วก็ปลดล็อกให้มันหมดเดี๋ยวผมก็คงไปนั่งเล่นปลดให้มันเป็น ultimate part ให้หมดก็ สวัสดีครับ